อยู่เชียงใหม่
ทำอะไร เฮ้ยเรามีฟิลเตอร์ด้วย
เออมา มาทำงานไง
เหรอ
เออ
หล่อปะ
บอกครับ ฮะ ทำอะไรอยู่อ่ะ
หืม
ทำอะไรอยู่
มาทำงาน
ทำอะไร
อะ
งานอะไรอ่ะ
เชียงใหม่
เอาเอาจริงไหมเนี่ย
จริง
เชียงใหม่เหมือนกัน
อ้าวเหรอ
เออ
อืม แล้วไง
อ่ะไม่อยู่แถวไหนเจอได้เปล่าเจอกันหน่อยดิ
ไม่อยากเจอ รำคาญ
ไม่น่ารักเลย ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลย
<laughs>
ฮะ
ฮะ
ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลย
คุยกันไว้ว่าแบบไหน
ก็มีแต่คนบอกว่าพ่อจ๋าน่ารักน่ารักทำไมนิสัยแบบเนี้ย
อ๋อใช่แล้วทุกคนเข้าใจถูกแล้ว
อ้าว งงอะไรมึงงงอะไร อะ
โอ้คนดูเพื่อนตั้งสองพันคนเลยเหรอ
ฮะเขามาดูเข้มหัสวี
จริงปะเนี่ย
ฮะ
จริงเปล่า
ไม่ หันหน้าคุยกันไหม
ฮะ
เขาบอกว่าหันหน้าคุยกันไหม แฟนๆบอกว่าหันหน้าคุยกันอยู่คนละที่กันครับ
เพื่อน อ๋อ แล้วเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
นะ
เพื่อนอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่โรงแรมกำลังจะไปกินข้าวกินด้วยกันปะ
เหรอ แม่กลัวอิ่ม
ตลกปะเนี่ย
ครับ
แต่ แล้วจะไปถ่ายเข้มยูโรโกฟิตไปกันวันไหน
ก็วางไว้น่าจะ ปลายปลาย ปลายปลาย
ปลายปีหกเจ็ดใช่ไหม
ปลายปลายหลังคาเนี่ยก็ดูอยู่ว่า location มันได้ไหม
ขำให้ขำให้ <laughs> ดูพวกเราว่างนะครับ
ว่างดิ
อือฮึ ไปหากันเลยทำไมดูฟินเอา ฟินได้ไงอ่ะ
อืม
<laughs> ปะ พอเถอะ
ฮะ
ขอบคุณมากนะครับเข้มหัสวีที่เข้ามาแวบแวบแบมแบม
โอเคครับ
พ่อจ๋าของเรา
โอเคครับ
ไปดิ กดกดออกเป็นมะเนี่ย
อืม
มีอย่าทำเสียงแบบนี้
อืม อืม
มีนิดเดียว
ไปเถอะ ครับไว้เจอกันครับเพื่อน
เออโอเค ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย